นอนที่นี่เหรอครับ
โอ้นอนที่นี่นะ สวยป่ะ
ครับผม
เนี่ยครับ รถเรา
นอนนี่คืนนึงเนาะ
เจ้า
สบายไม่มีอะไรหรอกนอนทั้งเนี้ย
ใช่ สบายเนาะ
ครับ
กลางคืนถ้าจะมืดเนาะ
ไม่มืดหรอกไฟนี่
อ๋อ มีไฟถนน แต่ที่นี่ใจดีมาก ไม่คิดค่ากางเต็นท์ครับ ก็ลุงบอกว่าจอดนอนได้เลยเป็นเดือน นอนได้นอนไปเลย กินข้าวแล้วก็จานมาล้างด้วย
อืม
หน้าที่ใครล้างจาน เทเฉาก๊วยด้วย
หมาหน้าที่หมาหน้าที่หมา
อืม เทเฉาก๊วยด้วยนะ
ครับผม
เจียงเทเฉาก๊วยแล้วตอนนี้กินอะไร
กินขี้
อืม
ครับเจ๊
ระดับเรา กางเต็นท์ไฟดวงเดียว
ลงทุนเนี่ยเปิดไฟ
เปิดดวงเดียวอยู่ทั้งคืนเลย ไฟในรถก็ไม่เปิดแมลงเยอะ
ขี้เกียจหยิบฟ้องใครเนี่ย
ตังก็ไม่จ่ายค่ารถอ่ะ แต่เข้าไปนอนใช่นอนด้วยกันกับเรา แมลงอยู่ข้างนอกโอเคอย่าไม่ต้องเข้าไปในรถ
บ่นอย่างนั้นแหละ กลับบ้านไหมกูอยากกลับบ้านแล้วเว้ย
อืม
กลับบ้าน
แต่ที่นี่ปลานิลที่นี่ตัวใหญ่ตัวโลเกือบสองโลเลย
อ๋อ เห็นงูกำลังว่ายน้ำครับ
ในบรรดาคนที่ทำช่องรถบ้านนะของเฮียกับเจ๊น่าติดตามนะถ้าผมให้คะแนนเป็นลำดับหนึ่งนะ